อีบัวกับไอขวัญตอนที่สิบห้า บัวกลับมาบ้าน ปินกับน้องมะลิก็ดูออกหน้าว่า คงมีเรื่องกับพี่ขวัญมาแน่ๆ บัวมานั่งร้องไห้เสียใจ เทพมาเอาของมาให้เอเกวอ แต่จู่ๆเอเกวอก็เกิดปวดท้อง เทพจึงพาเอเกวอไปโรงพยาบาล เอเกวอออกจากโรงพยาบาลไม่ได้เป็นอะไรมากแค่โรคกระเพาะกำเริบ พี่เทพให้ความรู้สึกดีพอกับเอเกวอ จนเอเกวอเริ่มมีใจให้พี่เทพแล้ว เริ่มคิดมากน้อยลงเรื่องที่ทับทิมมาเตือน ไอเรื่องมากินเหล้าย้อมใจ เทพก็มานั่งดื่มโต๊ะข้างๆ อ้าวนึกว่าความสุขเรื่องเอเกวอ เทพกลับบ้านก็เมาจนหลับไป ทับทิมอยู่บ้านคนเดียวงานนี้สะดวกทับทิมซะแล้ว เทพเกือบเสร็จทับทิมดีว่าแม่ลำดวนกลับบ้านมาทัน จนมีเรื่องตบกัน ทับทิมโดนไล่ออกจากบ้าน นายอำเภอมาเลี้ยงฉลองกับฤทธิ์ แต่สร้อยไม่เห็นว่าการที่ลุงเข้มมาเป็นส่วนหนึ่งจะเป็นผลประโยชน์อะไร นายอำเภอเอาลุงเข้มมาสร้างความน่าเชื่อถือ พอขายของได้ และถ้าชาวบ้านเริ่มเป็นหนี้ฤทธิ์ก็ยึดที่ดินหรือให้ชาวบ้านจำใจขายที่ดินให้ มีแต่ได้กับได้ ไอแดงกลับมาแล้วแถมช่วยทับทิมให้มีที่อยู่ ตัดมาขวัญขวัญพยายามหลบหน้าบัว แทนที่จะคุยกันตรงๆ บัวไปตลาดกับแม่ ชาวบ้านมุงเมาเรื่องของทับทิม ทว่าทับทิมโดนผู้ใหญ่ชัดไล่ออกจากบ้าน แต่ทับทิมยืนยันว่าฉันแค่ออกมาเอง อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ เสียหน้าไม่ได้ บัวแย่งขึ้นมาจนทับทิมหาเรื่องกัดบัว เรื่องขวัญ แต่บัวเชื่อใจว่าขวัญไม่มีเมียน้อยอย่างที่เป็นข่าวลือ ทับทิมงัดไม้ตายอ้างว่าที่โดนไล่เพราะเป็นเมียเทพ เอเกวอมาได้ยินเข้าแต่ไม่เชื่อ เอเกวอก็ปากร้ายไม่เบาทำเอาทิพทิมเสียหน้าโกรธจนอยากจะตบ บัวมาปลอบเอเกวอ แต่ลึกๆเอเกวอก็เสียใจกับคำพูดของทับทิม แล้วอดคิดไม่ได้ว่าพี่เทพเป็นเมียทับทิมจริงๆ ก่อนที่บัวจะขอตัวก่อน เพราะเห็นคนลักษณะเหมือนไอแดง บัวตามมาแต่แม่ตองก็เรียกซะก่อน ไอแดงก็รู้นะว่าบัวตามมาถ้าแม่ตองไม่มาเรียกสงสัยบัวเสร็จไอแดงแน่ ขวัญมาหาเทพ มาถึงก็เปิด ชาวบ้านเขาลือกันว่าทับทิมเป็นเมียเทพ พ่อผู้ใหญ่จึงต้องมาคุยปรับความเข้าใจ ทับทิมคงจะโกรธเรื่องที่ไล่ออกจากบ้าน และทับทิมก็อยากจับเทพเป็นผัวจึงเอาไปอ้างบอกชาวบ้าน ทำให้เทพเสียหาย บัวให้พี่เทพไปดูเอเกวอหน่อย ตอนนี้เอเกวอเสียใจเพราะเข้าใจผิด ตัดมาที่เอเกวอก็ไม่เป็นอันทำงานมัวแต่คิดเรื่องพี่เทพ จนผมนางสร้อยเกือบไหม้ พี่เทพมาถึงก็ลากเอเกวอเข้าห้อง มาปรับความเข้าใจ เทพบอกไม่ได้มีอะไรกับทับทิมจริงๆ เทพเอากำไลมาให้สร้อยที่ แอบดูก็เอาข่าวไปกระจายให้ชาวบ้านอีก ชาวบ้านก็เอาไปเมาส์ตัดมาที่บัวคุยกับกุล ทั้งสองคนนี้ก็พูดไม่เข้าหูกันตลอด กุลย้ำบัวว่าถ้าไม่ได้รักขวัญก็ปล่อยขวัญ กุลยืนยันว่ารักขวัญมากกว่าคุณแน่ๆ บัวกลับเดินผ่านขวัญพอดีพอขวัญเห็นก็รู้ว่ากุลกับบัวต้องมีปัญหากันแน่ๆ บัวทำหน้าหงุดหงิดและเดินจากไป กุลก็ชวนขวัญทานข้าวแต่ขวัญก็เลือกจะไปง้อบัวแทน สมน้ำหน้า ขวัญมาตามมาง้อบัวคุยกันได้นิดเดียว ก็มีป้าขี้เผือกมาเมาให้ฟังว่าเอเก้ว่าจะแต่งงานกับเทพเป็นตุเป็นตา ปิ่นเอาข้าวมาให้เรือง กลับมาหวานกันเหมือนเดิม ปรับความเข้าใจกันได้ปิดจ็อบไปอีกคู่หนึ่ง ทับทิมมาถึงก็จะตบเอเก้วอแต่โดนเอเก้วอเปิดก่อน เอาซะวุ่นวายไปทั้งตลาดพี่เทพก็มาห้ามได้ทัน จบไปแล้วกับตอนที่สิบห้า สนุกกันไหม